สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้อยู่กับหลุนชูโชคคือเก่าครับผม มาที่หน้างานครับ ตำบลท่าหลวงครับ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะครับผม มื้อนี้อยู่กับงานโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่ 5 ไร่ 2 งานครับผม ของคุณพี่ดลเนาะ แล้วก็ทางคุณแม่ที่อยู่จากต่างประเทศเนาะ ที่ประเทศสวีเดนครับผม ปะ วันนี้พาเดินไปดูครับผม บรรยากาศโดยรอบว่ามีอะไรบ้างนะครับผม แปลงนี้นะครับผม ภาพมุมสูงมานะครับ ที่เราเห็นนะครับผมก็คือภาพรวมนะครับผมของแปลงนี้ครับผม ที่เห็นในมุมสูงเลยนะครับ หลักๆ องค์ประกอบของแปลงนี้ครับผมก็จะมีในส่วนของงานโคกนะครับผม ซึ่งเป็นโคกขนาดใหญ่เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของสระ สระจะมีสองสระครับ สระแรกเป็นสระขนาดใหญ่ไว้กักเก็บน้ำครับ สระที่สองเป็นบ่อรองนะครับผม หรือว่าเป็นบ่อโมเดลงามๆ ครับผม ส่วนด้านหลังที่เราเห็นครับผม ตามคลิปก็คือในส่วนของร่องสวนนะครับผม หรือว่านะครับ เฮ็ดเป็น เขาเอิ้นว่าคลองใส่ไก่ คลองซอยก็ได้นะครับผม สวยงามแฮงครับผม ที่แปลงนี้ครับ ด้านหน้าติดกับถนนนะครับผม ติดกับคลองชลประทานใหญ่แฮงนะครับผม น้ำหลายพร้อม ขยับไปอีกนิดนึงก็จะเป็นถนนหลวงนะครับผม เส้นพิมายนะครับผม ไปไสก็จำบ่ได้แล้ว เอ้า เข้ามาหน้างานกันต่อครับผม ที่พี่น้องเห็นเมื่อกี้นะครับผม เป็นในส่วนของภาพมุมสูงนะครับผม อันนี้หลุนสิพาย่างมาเบิ่งนะครับผม ในส่วนของภาพมุมต่ำกันบ้าง เดี๋ยวมาซูมเบิ่งตรงนี้กันเลยครับ แพนกล้องลงต่ำเด้อครับเด้อ นู่นนะครับ สิเห็นน้ำใสแฮงครับผม ใสแบบ อู้ ใสจะเสียกโดดนะครับ ความโชคดีของแปลงนี้คือขุดมานะครับผมใน 4 เมตรที่เราเห็นนี่ ความลึก 4 เมตรนะครับผม ขุดลงไปแล้วพ้อน้ำใสนะครับผม พ้อธนาคารน้ำนะครับผม แล้วเราก็ได้จัดทำธนาคารน้ำให้หนึ่งจุดนะครับผม ที่เราเห็นนู่นตรงนู่นนะครับผม แล้วก็กวาดมาข้างครับ กวาดมากวาดมาฝั่งพี้ครับผม โอ้ เป็นบ่อโมเดลขนาดใหญ่ครับ ดินที่ได้จากการขุดสระครับนำขึ้นมาถมเป็นโคกนะครับผม ส่วนที่เฮาย่างอยู่ส่วนนี้ก็คือเป็นในส่วนของโคก หรือว่าโซนที่จะสามารถปลูกป่าหรือว่าทำบ้านก็ได้นะครับผม นี่ โอ้ น้ำใสแฮงพี่น้อง น้ำใสสุดๆ เลยนะครับผม นี่คือความโชคดีของแปลงอยู่ที่อำเภอพิมายครับผม งามแฮง ใหญ่แฮงครับผม แปลงนี้ 5 ไร่ 2 งานครับผม ใช้เวลาขุดนะครับผม เครื่องจักรสองคัน เจ้าเต็มใจนะครับผม โดยช่างเชษฐ์ชูโชคครับผม แล้วก็เจ้าชูใจน้องของเรานะครับผม เจ้า 140 เจ้าชูใจโดยช่างยศชูโชคครับผม ไป พี่น้องหมุนมาฝั่งพี้ครับ ตามกันมาเลยนะครับผม แปลงนี้นะครับผมมีการขึ้นคันล้อมไว้นะครับผม เดี๋ยวภาพมุมสูงขึ้นมาเบิ่งครับผม จะมีคันล้อมที่พี่น้องเห็นในภาพมุมสูงนะครับผม คันล้อมนะครับดีไซน์ไว้อยู่ที่ 4 เมตรครับ 4 เมตรนี่รถกระบะสามารถแล่นได้สบายๆ เลยนะครับผม 4 เมตรอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เห็นบ่พี่น้อง 4 เมตรนะครับผม แล้วก็ยกขึ้น ถมยกขึ้นเนี่ยสูงประมาณเมตร 20 นะครับผม กันบ่ให้น้ำข้างนอกเข้ามานะครับผม สามารถทำเป็นระบบสารอินทรีย์ ระบบสารอินทรีย์ โอ้ย สิสารเคมีหรือสิระบบอินทรีย์นี่ สามารถทำเป็นระบบอินทรีย์ได้นะครับผม โดยเฮาใส่คันล้อมนี่ กักน้ำข้างนอก อย่าให้มันเข้าพื้นที่หมู่เฮานะครับผม เนาะ ประมาณนี้นะครับผม ล้อมรอบนะครับผมไปด้วยคันล้อมขนาด 4 เมตร รอบพื้นที่เลยนะครับผม ตอนนี้บ่ทันได้ฝังท่อ เดี๋ยวสิมีการฝังท่อให้อีกเทื่อหนึ่งนะครับผม มาดูสเปคคลองของเราครับ สเปคคลองนะครับผม เป็นสเปคที่เพิ่มขนาดใหญ่พิเศษนะครับผม คลองตัวนี้นะครับผม คลองนะครับใช้ความกว้างอยู่ที่นะครับผม 4 เมตรนะครับผม ความกว้าง 4 เมตร เพราะต้องการดินให้เยอะขึ้นไปทำคันล้อมนะครับผม ขยายคลองจากขนาด standard คือ 3 เมตรนะครับผม อันนี้ขยายคลองไปอีกเป็น 4 เมตร ลึกลง 2 เมตรนะครับผม ที่เราเห็นเนาะ นี่ ตัวนี้ก็เริ่มมีน้ำแล้วนะครับผม เริ่มมีน้ำแล้ว ดินที่ได้นะครับผม แยกหน้าดินขึ้นไปข้างบน แยกหน้าดินขึ้นไปข้างบนนะครับผม เฮ็ดเป็นคันล้อมซ้าย ไอ้คันล้อมฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเอามายกโคกนะครับผม นี่ สิเห็นว่ามันอยู่ประมาณพี้ อยู่เกือบถึงนี่แหละครับ เกือบถึงหม่องนี้ <laughs> ถมสูงแฮงนะครับ นี่ถมสูงแฮงนะครับ ป้องกันเรื่องน้ำท่วมเนาะ เพราะว่าปีที่แล้วพายุโนรูเข้ามานะครับผม เฮ็ดให้น้ำท่วมพื้นที่ แล้วพี่น้องเฮาก็เริ่มใส่ใจในเกษตรนะครับผม เริ่มสิฮู้ว่าการเฮ็ดโคกหนองนานี่มันสามารถป้องกันเรื่องน้ำท่วมได้คือกันนะครับผม เป็นการขุดขี้ดินขึ้นมาเฮ็ดโคกปลูกต้นไม้นะครับผม ถ้าเฮาเฮ็ดแค่นาอย่างเดียวนะครับผม มันก็สิได้แค่ในส่วนของข้าวเนาะ ถ้าน้ำท่วมก็คือจบนะครับ การลงทุนทุกอย่างเป็นศูนย์ไปเลยนะครับผม เหลือแต่หนี้เหลือแต่สินนะครับ เฮ็ดจั่งซี้ก็ยังสิเหลือพื้นที่ไว้ให้พี่น้องเพาะปลูกต้นไม้นะครับผม ไว้ถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับผม ไว้ถ้าปลูกผักปลูกหญ้ากินโดยที่น้ำบ่ท่วมนะครับ ช่วงหน้าฝน นี่ เหลือแค่เจ้า 140 นะครับ วันนี้นะครับผม คันใหญ่ย้ายไปที่อำเภอ เอ้ย ไปที่ตำบลดงใหญ่ อำเภอพิมายนะครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผม นี่ก็คือในส่วนของคลองที่แต่งแล้วเรียบร้อย อ้าว กล้องมาฝั่งนี้ครับ ฝั่งที่ผมยืนนะครับผม ตรงนี้คือเป็นร่องสวนที่ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบข้างก็จะเนียน มีการใช้หลังบุ้งกี๋กดนะครับ แล้วดึงสโลปขึ้นไปนะครับผม ป้องกันการพังทลาย ที่สำคัญเลยนะครับผม สิ่งที่เราขาดไม่ได้คือเบิร์มนะครับผม ตรงนี้เอิ้นว่าเบิร์มครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นะครับผม มีขนาดความกว้างอยู่ประมาณ 1 เมตรนะครับผม เบิร์มตัวนี้นะครับผม สามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับผม น้ำบ่ท่วมนะครับ ตรงนี้ปลูกต้นไม้ได้นะครับผม น้ำก็สิอยู่ในคลอง ตรงนี้ปลูกต้นไม้ได้ ปลูกผักปลูกหญ้าได้ช่วงหน้าหนาวนะครับผม ข้างบน ปลูกบักพร้าวปลูกผลไม้ได้นะครับผมปลูกไม้ป่าได้นะครับผมอ่ะหันไปฟังพุ่นครับเช่นกันครับทุกฝั่งจะต้องมี berm ครับถ้าบ่ใส่ berm นะครับผมโอกาสที่ไอ้ดินจากข้างบนนะครับมันจะสไลด์ลงมามันมีสูงนะครับผมตัวนี้ถ้ามันสไลด์มันก็สไลด์แค่น้อยเดียวนะครับผมแล้วก็ลงไปแต่ผมมั่นใจนะครับว่าที่แปลงนี้สิบ่สไลด์เพราะว่า ด้วย slope ที่เราตั้งไว้นะครับผมแล้วก็ชนิดของดินนะครับผม จากการ เขาเอิ้นว่าจากประสบการณ์แล้วดินเหนียวแบบนี้นะครับผมโอกาสสไลด์หน่อยแห้งนะครับผมนี่ ประมาณนี้เอ้าหมุนมาฟังพี่ครับมาเบิ่งแมคโครกัน นะครับ กำลังเก็บงานครับผมแมคโครตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมสิมี trick ง่ายๆนะครับผม ถ้าเฮาสิเข้าไปแมคโครนี่เฮาเข้าฟังพี่เขาสิแนมบ่เห็นเฮานะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าไปหาแมคโครทำยังไงก็ได้ให้เขารู้ว่ามีคนอยู่ข้างหลังครับเก็บขี้ดินขึ้นมาก่อนหนึ่งครับ โยนไปใส่บุ้งกีครับเดี๋ยวเขาก็สิเห็นเฮานะครับผมถ้าเบิ่งเด้อ นี่เห็นไหมพี่น้องเขาก็สิหันมานะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆครับพี่น้องเขาหลังแมคโครพี่น้องอย่าลืมนะครับผมเก็บขี้ดินโยนใส่หน้ารถก่อนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปดูช่างเชษเอ้ยช่างโยเอ้ยช่างยศชูโชกันดีกว่าแป๊บหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ เป็นไงบ้างวันนี้
เก็บงานครับ
จบไหมวันนี้
จบครับ
กี่วันแล้วนี่
หก
6 วันนะครับผมแต่ว่าแปลงนี้มีปัญหา นิดนึงเนาะเรื่องของฟ้าของฝนใช่ไหมช่างยศ
ครับผม
พอฝนตกแล้วเป็นยังไงดินเรา
ก็ ดีกว่าก่อนหน่อยมันจะ ไอ้ที่เป็นก้อนมันจะ อ่อน
อ๋อข้อดีคือตีง่าย
ครับ
ข้อเสียคือเหนียว
เหนียว
เหนียวเมื่อวานเนาะ
ครับ
เมื่อวานจริงๆจะเอาให้จบนะครับผมเมื่อวานจริงๆจะเอาให้จบแต่ทีนี้ พองานถ้าเราทำเร่งทำมันก็จะไม่สวยเนาะ
ครับ
พองานไม่สวยแล้วลูกค้าก็จะได้งานไม่ดีไป
ครับผม
ไอ้ช่างเองก็ไม่พอใจด้วยถ้าทำเมื่อวาน
ครับครับ
เนาะ เราก็ไม่อยากให้งานขี้เหร่ออกจากมือเราเนาะ
ครับผม
ถ้าขึ้นชื่อว่าช่างยศแล้วงานต้องเนียบนะครับผมช่างคนนี้บอกเลยว่าช้าแต่ชัวร์นะครับผมไปดูรีวิวของแปลงที่โนนไทยได้ครับต้องยอมรับว่าช่างยศทำงานช้าไหมช้าแต่ว่าสวยไหมลูกค้ายกนิ้วให้อย่างนี้ครับก็ ด้วยเขาว่าเรียกคุณภาพเนาะกับเวลา
ครับ
มันสวนทางกันนิดนึงเนาะ
ครับครับ
ต้องทำไปตามประสบการณ์งานครับผมเดี๋ยววันนี้ช่างยศจะเอาเสร็จประมาณกี่โมงนี่
ก็ ถ้าไม่ฝนก็ประมาณบ่ายสาม
นี่เราดูนะครับถ้าไม่ฝนบ่ายสามนะครับถ้าไม่เสร็จบ่ายสามผมให้กระโดดน้ำเลย <laughs> โอเคไม่รบกวนช่างยศแล้วครับวันนี้ขอบคุณช่างยศมากครับ มา โซนต่อไปครับเป็นโซนของบ่อลมลูกที่2นะครับผม ตัวนี้คือบ่อที่เราทำเป็นทรง preform เนาะ นี่ยังสวยเลยนะครับผมแล้วก็หันมาฝั่งนี้ก็จะเห็น ในส่วนของที่ ช่างยศ กำลังไล่เก็บงานนะครับผมช่างยศกำลังไล่เก็บงานเนาะ เดี๋ยวมีการฝังท่อนะครับผมแล้วก็มีการฝังท่อเสร็จนะครับ ฝังท่อเสร็จ รถคันเล็กก็จะย้ายไปช่วยรถคันใหญ่อยู่ที่ตำบลดงใหญ่นะครับผมอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก่อนปิดคลิปเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ทางเจ้าของงานนะครับผมสัมภาษณ์เรื่องยังกับบ่ฮู้นะครับ บ่ฮู้สัมภาษณ์อีหยังคือกันเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับเพิ่นนั่งอยู่ทางพูนพุ่นมื้อนี้เพิ่นใส่เสื้อชูโชคมาพร้อมนะครับผมไปพี่น้องย่างไปเบิ่งกันครับ ขยับมาต่อนะครับผมในส่วนของภาพมุมสูงนะครับผมนี่คือภาพมุมสูงอีกมุมหนึ่งที่พี่น้องนะครับผม สิเห็นได้ว่าปึ๊ดจะแม่นแปลงนี้ดินมันดีจะแม่นแปลงนี้น้ำมันงามนะครับผมจะแม่นแปลงนี้เขาอุดมสมบูรณ์ดีแห้งนะครับผม เบิ่งแล้วนะครับผมใน5ไร่2งานนี้ถือว่าองค์ประกอบลงตัวมากครับใช้เวลาทำทั้งหมดวันนี้เป็นวันที่7ครับเครื่องจักร2ขั้นนะครับผมเป็นเจ้า SK 200เจ้าเต็มใจนะครับผม1ขั้นแล้วก็เจ้าชูใจเนาะ SK 140 LC นะครับผม นี่7 มือแล้วครับพี่น้องเฮ็ดกันบ่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็มานั่งอยู่กับเจ้าของแปลงนะครับผมชื่อพี่ดลเนาะเป็นเจ้าของแปลงแปลงนี้
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ <laughs> มานั่งคุยกันในโฮมครับมื้อนี้ สารทุกข์สุขดิบไปเรื่อย <laughs> ใกล้เสร็จเนาะพี่ดลเนาะ มาเฝ้าทุกวันเลยนะเนี่ย
ครับ มาทุกวัน <laughs> มาจากกรุงเทพ
<laughs> ครับผมเป็นคนกรุงเทพเนาะพี่เนาะแต่ว่า
ครับ
ไอ้ทำไมมาสร้างไว้เป็นคนกรุงเทพนี่
คือจริงๆแล้วพื้นเพเดิมพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นคนที่นี่ครับ
อ๋อ
ใช่แต่ด้วยตัวผมเองอะโตที่กรุงเทพ
ครับ
โตเกิดอยู่ที่กรุงเทพโตกรุงเทพเลยแต่ทีนี้
อืม
พ่อแม่ก็คือเสียดายครับเพราะว่าเป็นที่บ้านเกิดของพ่อแม่
ครับ
ครับเขาก็เลยแบบว่าอยากให้มาทำเอาไว้
อ๋อ
อนาคตจริงๆก็เบื่อเมืองกรุงครับเบื่อเมืองกรุงอยากกลับมาอยู่ บ้านนอกบ้านเราอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้น
เบื่อแล้วอยู่พุ่น
ใช่ <laughs> ใช่ก็เลยอยากมาเริ่มทำอะไรเอาไว้เพื่อที่จะได้แบบว่า
อ่าฮะ
มาเริ่มต้นเพื่อที่จะสานต่อวันข้างหน้าเรากลับมาอยู่ได้อะไรประมาณนั้นครับ
ก็คือ
ประมาณนั้น
ทำควบกันฝั่งนี้ก็เริ่มทำก็เริ่มปลูกต้นไม้ไปงานฝั่งนู้นก็ไม่ได้ทิ้ง
ใช่ ใช่ ไม่ทิ้งเราก็ยังกลับไปทำงานเหมือนเดิมหาเงินเหมือนเดิม
ก็ ครับ ก็ถ้าฝั่งนี้มันพร้อมมันอะไรเสร็จพอมูฟมาก็จะได้เต็มรูปแบบไปเลยอยู่กันแบบไม่ต้องมาเริ่มเหนื่อยอีกเนาะ
ประมาณนั้น ใช่ ใช่ ใช่ก็คือมันเหมือนเป็นวางแผนอนาคตระยะยาวเพราะว่าเรามาทำตรงเนี้ยกว่าจะได้มาอยู่จริงๆก็อีกหลายปีครับ
ครับสำคัญพี่
ก็มาอย่างน้อยมาปลูกต้นมงต้นไม้อะไรไว้ให้มันร่มรื่นก่อนอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าฮะ
อนาคตคิดจะทำอะไรเพิ่มเติมก็ให้เป็นเรื่องของตอนนั้นอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าณตอนนี้ณตอนนี้อยากทำคาเฟ่นะ
ใช่ <laughs> อ่าคิดคิด
อีก 2-3 ปีข้างหน้าอาจจะอยากเป็นรีสอร์ทก็ได้เนาะเพราะว่า
ใช่ อาจจะปรับเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องใช่ใช่ครับ เรื่องการวางแผนนะครับผมเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับผมหลายๆคนลูกค้าผมหลายๆคนคิดเหมือนพี่เลยคือตัวเองไม่ได้มาอยู่หรอกมาทำไว้
ใช่ ครับ
แต่คนอยู่ต่างประเทศคนอยู่ กรุงเทพ
อ่า
มาทำแบบนี้แหละแล้วก็มาลงต้นไม้ลงอะไรไว้แล้วก็ไม่ได้เฝ้านะ
อ่า ครับ
ก็บางทีก็จ้างคนมารดน้ำต้นไม้บ้างแต่พอ4
อ่า
ปี5 ปีไปต้นไม้มันโตขึ้นเขาค่อยมูฟมาอยู่เขาค่อยมาอยู่จริงจังทำคล้ายๆกันเลยนะครับผมนี่คือการวางแผนอนาคตครับพี่น้องถ้าเราอยากให้มันเป็นอย่างไรเราก็จังสั่นนะพี่เนาะ
ใช่ <laughs> ตอนนี้หาเงินได้ก่อนหาไปก่อนครับพอแก่ตัวลงมันหาเงินไม่ค่อยได้แล้วก็
เดี๋ยวแล้ว <laughs> อ๋อ
อย่างน้อยมีตรงเนี้ยไว้ให้เราได้มาอยู่มากินอะไรเงี้ย
ยังเป็นแหล่งอาหารเป็นที่อยู่
ใช่ ใช่ครับ
เห็นให้เราเป็นเหมือน safe zone ให้ตัวเอง
ใช่
ตอนนี้พี่โดนทำงานอะไรครับนี่
ตอนนี้เปิดร้านขายอุปกรณ์ดนตรีครับ
เปิดร้านขายอุปกรณ์ดนตรี
ใช่เกี่ยวกับกีตาร์เครื่องดนตรีทุกชนิดเลย
อ๋อ
แล้วก็ แล้วก็ ซ่อมรับซ่อมอุปกรณ์ดนตรี
อืมทำเอง
อ่านะฮะ ทำเองครับ
เอาจบอะไรมาพี่ถึงทำตรงนี้ได้
คือ จริงๆผมเรียนมาทางด้านศิลปกรรม
อืม
ออกแบบ แทบทุกชนิดเลยคือออกแบบแบบประยุกต์ศิลป์ก็คือ เขียนแบบออกแบบ
อ่าฮะ
แล้วก็เรียนวาดภาพอะไรต่างๆแล้วเราก็จะรู้ว่าพวกวัสดุอะไรแบบนี้แต่ว่าในช่วงระหว่างที่เราเรียนศิลปกรรมนั้นน่ะเราชอบเล่นดนตรี
อืม ชอบ
แล้วเราก็เรียนดนตรีแย
อ๋อ
กด้วยครับแยกการเรียนดนตรีแล้วก็มีความรู้ทางด้านดนตรีแล้วเรารู้สึกชอบเราก็เลยเอาเรื่องของศิลปกรรมหรืออะไรที่เราเรียนรู้มามาประยุกต์ใช้กับสิ่งที่เราทำก็คือ
ครับ
ทำดนตรีก็คือเป็นช่างซ่อมดนตรีก็จริงแต่ว่าบางทีเราก็ทำสีทำลวดลาย
อ๋อ
ใส่มันด้วยครับ ใช่ก็จะมีผลงานที่ทำเอาไว้แบบอย่างเช่นแกะสลักบน body กีตาร์ก็มีอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ประมาณอย่างนั้นครับก็เลยเอามาใช้แต่ว่าโดยหลักๆคือจริงๆชอบดนตรี
ครับ
เล่นดนตรีกลางคืนเมื่อก่อนเล่นเป็นคนเล่นดนตรีกลางคืนครับ
อ๋อ
ใช่
เอามาแสดงว่ามาหลายอาชีพเหมือนกันนะนี่แล้วมีได้
ใช่
ได้ซ่อมได้แกะสลักได้อะไรให้นักดนตรีแบบดังๆบ้างไหมพี่
ยังครับยังไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่า
ยัง อืม
มาเริ่มทำที่เป็นช่างจริงๆอ่ะอาจจะยังไม่ได้มีชื่อเสียงมากแต่ว่าเป็นช่างซ่อมจริงๆได้ประมาณ6-7 ปีแล้ว
อ๋อ
ใช่แต่ว่าก็จะมีลูกค้าประจำเพราะว่าร้านที่เปิดอ่ะไม่ได้ร้านใหญ่ครับร้านเล็กๆเองเป็นแบบตู้คอนเทนเนอร์เล็กๆไม่ได้ใหญ่มากเป็นร้านเล็กๆแค่พอได้กินได้อยู่ได้ใช้ไปอย่างนั้นมากกว่าครับ
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ แคนก็พอแสดงว่าเขาเรียกว่าไม่ได้ทำอาชีพเป็นลูกน้องใครเป็นเจ้าของกิจการ
ไม่ได้เปิดใหญ่ ใช่ เป็นนายตัวเองประมาณนี้เพราะว่า
เป็นนายตัวเองอ่าฮะ
นั่นแหละเบื่อเบื่อการเป็นลูกน้องคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามาหากินของเราเองเงี้ยแล้วก็ขายไปเปิดร้านไปอย่างเงี้ยมันก็ได้กินได้อยู่ได้ใช้อะไรเงี้ยครับ
ครับ พอได้ใส่
ประมาณนั้น
อ่าฮะ
<laughs> เพราะว่า นั่นแหละครับอยากเป็นนายตัวเองมากกว่าก็เลยเลิกที่มาทำตัดสินใจนะ
ดีดี อ่าฮะ
ตอนทำแรกๆนะตัดสินใจโดยการออกจากงานประจำแล้วก็ มีเงินทุนไม่กี่หมื่นบาทเองมาเปิดร้าน
อือฮึ อืม
น่าเริ่มจากที่มันไม่มีของขายเลยแล้วก็อยู่ไปขายไปจนมีเงินก็ค่อยๆเติมแต่งไปเรื่อย
มีล้มมีอะไรบ้างไหมพี่ช่วงไหนที่มันแบบ
ๆมีก็
วิกฤตน่ะ
วิกฤตจริงๆก็โควิดเลยนี่แหละที่ผ่านมาใช่
เมื่อกี้เนี่ย 2 ปีที่แล้วเนี่ย
ใช่คือแย่ขายไม่ดีอะไรไม่ดีจนต้องไปทำงานประจำเหมือนกัน
แย่เลย อ๋อพลิกวนกลับไปอีกรอบนึงเพื่อความเอาตัวรอดเนาะ
ใช่ ใช่ วนกลับไปใช่เอาตัวรอด
ต้องเอาตัวรอดให้ได้
ใช่
เพราะว่าเราถ้าจะฝืนอยู่งานตัวเองก็ตาย
ตายใช่แต่ว่าร้านก็ไม่ได้ทิ้งครับก็ยังอยู่ได้ขายได้แต่ว่ามันไม่พอ
อ่า ทำไป มันไม่พออ๋อฮะ
พอใช้ มันไม่พอใช้ก็ต้องไปทำงานประจำ
เข้าใจเลยเข้าใจเลยก็ต้องดิ้นกันไป
ใช่
แล้วตรงนี้คิดว่าอีกประมาณกี่ปีถึงจะมา มีแผนเริ่มจะมาถึง
ก็เนี่ยครับหลังจากเนี้ย ก็คือจะมาปลูกต้นไม้ทิ้งไว้เพราะว่าดูจากระยะของปีหรือการ
อ่า
งอกเงยของต้นไม้เองน่าจะ 2-3 ปีเลยเพราะว่าอยากให้มีต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่
ครับ อ่าฮะ อืม
เป็นร่ม
มันร่มร่มเย็นดีเนาะ
ใช่ เป็นร่มให้เรารู้สึกเย็นสบายร่มรื่นน่าที่จะเข้ามาอยู่ก็คือหลัง
เอาง่ายๆคือมาเห็นแล้วอยากอยู่
ใช่ ก็คือว่าก็จะปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ครับ
อ่าฮะ
นั่นแหละครับแล้วอนาคตอีก2-3 ปีก็อาจจะกลับมา
อ่า
ดูว่าเราจะมาพร้อมอยู่หรืออะไร หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ครับอย่างนั้นประมาณนั้น
อ่าฮะ โอเคเอาเดี๋ยวบ่ต้องบอกกับพี่เพิ่นโดนเขาคำถามสุดท้ายกันแล้วกันครับ จากที่พี่ดนมาดูหน้างานทุกวันทุกวันนี้ งานถูกใจไหมพี่
ถูกใจนะครับถูกใจนะครับ
งานทีมงาน
คือแบบว่า ออกแบบมาตามที่โดยส่วนตัวคือแม่ต้องการ
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ชอบ
ครับ
แล้วพอรู้ว่าถูกใจไหมก็คือหลายๆอย่างเช่นมีตาน้ำอะไรมีมันพื้นที่มันอุดมสมบูรณ์พอพร้อมที่จะเหมือนแบบเราปลูกต้นไม้ได้เลยแล้วทีนี้พอเรามาเห็นหน้างานแล้ว
อ่าฮะ อืม
ก็สวยตามอย่างที่เราชอบต้องการแล้ว
เหมือนที่เราคิดไว้อยู่
ก็คืองานไวกว่าที่คิดไว้ประมาณนั้นก็คือเสร็จไวมาก
<laughs> ตอนแรกแผนไว้14 วันครับ2 สัปดาห์นะครับผมแต่ทีนี้
ใช่2 สัปดาห์
พายุจะเข้าผมก็เลยเอาเครื่องจักรลง2ตัวนะครับผมพอเครื่องจักรลง2ตัวมันคึกคืนกลางคืนมันก็อยากทำงานมันก็ทำกลางคืนได้
ใช่
ก็เลยทำให้งานกระชับแต่ผมยังติดอยู่นิดนึงนั่นเรื่องฟ้าเรื่องฝนทำให้งานผิดแผนไปนิดนึง
ใช่ แต่ก็ยังถือว่าเร็วนะครับเพราะว่านับตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ก็คือ7วันพอดี
ครับแต่ก็ยังอยู่ในแผนอยู่ 7 วันใช่ครับวันนี้วันที่7
7วันพอดี 7วันพอดีก็ยังถือว่าเร็วอยู่ครับ
ก็ถ้าเอาเครื่องจักรมาคันหนึ่งก็นั่นแหละตามแผนก็จะเป็น 14 วันเหมือนในแผนที่ผมคุยไว้แต่อันนี้เร่งนิดนึงนะครับเพราะว่า
ใช่ ใช่ ที่โอเคก็คือว่างานเร็วครับงานเร็วมากๆแป๊บเดียวเอง
ครับ รีบทำ
<laughs> ตอนแรกก็
รีบทำหนีฝน <laughs>
<laughs>
รีบทำหนีฝนพี่เขาก็อุตส่าห์ลางานมานะครับผมลางานมานั่งเฝ้าไม่ได้ลางานหรอกนายตัวเอง
ไม่ได้ลางานตัวเองเพราะว่างานที่ไปสมัครว่าไปทำประจำอะครับก็คือลาออกไปแล้ว
<laughs> นายตัวเองเนาะ อ่า อ๋อ
เพิ่งลาออกเมื่อเดือนที่แล้วเองครับพอรู้ว่าจะกลับมาทำตรงเนี้ยลาออกเลย
อืม อ่าฮะ <laughs>
<laughs> ลาออกจากงานเลยแล้วก็
คือว่าตัดสินใจอีกอย่างในรวดเร็วคือกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ ลาออกเลยครับแล้วก็แต่ว่าเรายังไม่ถึงกับแย่เพราะว่ายังไงก็ยังมีร้านของตัวเองเพราะว่าตอนเนี้ย
ครับ ครับ
สพอโควิดมันเริ่มแบบ ซาซาลงก็เลยเริ่มกลับมาขายของได้ดีขึ้น
อ่า
เริ่มมีลูกค้ากลับมามาซ่อมกีตาร์มาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกก็เลยยังโอเคไม่มีปัญหาเรื่องการเงินมากนักประมาณนั้นก็เลยแบบว่า
อือฮึ
กล้าที่จะลาออกจากงานประจำแต่ก็มายังมีรายได้จากการที่เราเปิดร้านของเรา
อ่าฮะ
ก็เลยไม่ซีเรียสแล้วทีนี้ก็คือ
บ่ได้ซีเรียส
ตอนแรกว่ามาเนี่ยคิดว่าจะ14วันเสร็จใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็เลยกะว่าจะมาวัน2วันแล้วก็กลับเข้ากรุงเทพใหม่
อ่า
ไปมาพอมาคุยกับช่างหน้างานเขาบอกว่าประมาณว่าไม่4-5วันก็เสร็จแล้วก็เลยอยู่ต่อยาวเป็นอาทิตย์เลย
<laughs> อยู่ยาว เสื้อผ้าก็ไปซื้อใหม่
ใช่ นี่ไงได้เสื้อนี่แจกให้
ได้เสื้อชูโชคนะครับผม
<laughs> เลยเอาได้มาใส่
เห็นขี่รถนะครับผมนี่เดี๋ยวน่าจะเอ้ยมีนี่ฝากให้พี่ฝากช่องพี่หน่อยนะครับพี่เขาขี่บิ๊กไบค์นะครับผมแล้วก็มีการถ่ายคลิปตัดต่ออย่างเทพเลยนะครับเนียนแห้งเนียนของผมตัดอีกนะครับผมน่าติดตามเดี๋ยวฝาก
อ๋อ ก็ <laughs> ก็คือว่าอย่างมาที่เนี่ยมากรุงเอ้ยมาโคราชวันเนี้ยครับมาตั้งที่มาจากกรุงเทพเนี่ยก็คือขับบิ๊กไบค์มา
ครับ อ่า
ครับขับบิ๊กไบค์มาก็มาดูหน้างานที่เหตุผลว่าที่มาไม่ได้เตรียมของอะไรมาเพราะว่าขับมอไซค์มาแหละไม่ได้เอารถยนต์มา
อ่า ไม่ได้เอาอะไรมา
ก็เลยเอาเสื้อผ้ามาแค่ตัวสองตัว
ครับ
ไม่คิดว่าจะมาอยู่เป็นอาทิตย์นั่นแหละครับเพราะว่าเอามอไซค์มา
<laughs>
ทีนี้ก็เลยคือพอขับมอไซค์มาก็เลยได้มีการแบบถ่ายคลิปอะไรบ้างนะครับก็คืออยากให้
อ่าฮะ
ถ้าฝากช่องได้ก็คือจะให้ติดตามกันเข้าไปดูนะครับ ช่องผมจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บิ๊กไบค์
อ่า
อะไหล่แต่งรถ
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ไซค์ ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีการออกทริปต่างๆ
อ่า
ว่าเราไปทริปที่ไหนมาบ้าง โดยการที่ขับมอเตอร์ไซค์ออกทริปเนี่ยแหละครับแล้วก็จะมีแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
อ่าฮะ
ที่เราออกทริปไปแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ
อื มดีดีเลยดีเลย
ฝากติดตามนะครับเป็นช่องYellow Sky TV นะครับ ชื่อ Yellow Sky TV
Yellow Sky TV เดี๋ยวเฮาขึ้นให้มุมขวานี่เนาะครับ
นะครับ <laughs> ครับ
ขึ้น ไอเขาเอ่นว่าหยังก็รูปภาพ
ฝาก ครับ
ขึ้นรูปภาพให้ในมุมขวานี่นะครับ
ฝากติดตามด้วยสำหรับคนที่ชอบ
ฝากติดตาม
biker 2ล้อมอไซค์นะครับ
นะฮะ
นะครับ Yellow Sky TV นะครับ
โอ้แต่ทั่วไปก็ดูได้นะพี่เพราะว่ามีแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ใช่ครับ
เผื่อบางคนไม่รู้ว่าอะไรแต่งตัวนี้ ไอ้มันราคาเท่าไหร่เผื่อเอาไปปรับเป็นอาชีพตัวเองได้
ก็ เอามาเลือกดูได้ครับเพราะว่าไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับว่าจะต้องขับรถอย่างเดียว
เลือกดูได้เนาะ อา
อาจจะมีเรื่องของแบบเราไปสถานที่ท่องเที่ยวตรงนั้นตรงนี้มา
อา
หรือผมล่าสุดไปเที่ยวปีล็อกมามีอ๋อมีตรงนี้ตรงนี้กาญจนบุรีอะไรเงี้ยมีสถานที่
ครับ เผื่อใครอยากก๊อบปี้เนาะ
อ่า
ก๊อบปี้สถานที่
มีเส้นทางแล้วก็มีเรื่องของเส้นทางการเดินทางด้วยนะครับว่ามีความยากง่ายขนาดไหนหรือว่าช่วงระหว่างที่เราไปเจออุปสรรคอะไรเจอฝนไหมเปียกไหมหรืออะไรก็ว่ากันไปครับก็จะมีเรื่องราวนั้นใช่
อะฮะ อา ครับ อา หน้าฝนหน้าร้อน
ใช่
หน้าหนาวหน้าหยังมันเป็นตาไปก็ไปเบิ่งในช่องได้
ส่วน อ่าใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนักๆไปทาง
อา
คาเฟ่ไปเที่ยวคาเฟ่อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าผมช่องผมจะไม่ไปเที่ยวแบบ
อะฮะ
ไม่กินเหล้าไม่ไปสถานที่ที่เป็นแบบ
อะฮะ โอ้ดี
อโคจร
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นที่ที่เป็น ร้านคาเฟ่แบบเปิดใหม่รีวิวสวยงามเราก็รู้สึกว่าอยากเข้าไปอุ้ยมันสวยงามธรรมชาติส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องนั้นมากกว่า
อะฮะ อะฮะ ครับผม
นะครับ
ถือว่าเป็นช่องที่ผมก็บ่ทันได้ไปเบิ่งเนาะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งพร้อมกันกับพี่กับน้องนี่แหละครับก็ฝากช่องเพิ่นนะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งช่องนี้ตามนี้ชื่อช่องหยังนะพี่
ครับ Yellow Sky TV ครับ
Yellow Sky TV ชื่อช่องฟ้าเหลืองนะครับผม
ฟ้าเหลือง <laughs> ฟ้าเหลือง
<laughs> โอเคครับผมมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวก็นั่งเว้ากันโดนเติบแล้วเนาะก็ขอขอบคุณนะครับทางพี่ดลนะครับผมเจ้าของแปลงที่มานั่งคุยกับเฮามื้อนี้นะครับผมแล้วก็ฝากช่องชูโชคไว้ให้พี่ให้น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์นำนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่ดลหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณคนเบิ่งหมดทุกคนครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย